อากาศเริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งต้นตะไคร้ของเฮาเนี่ยพี่น้องกำลังงามจะเป็นงามพี่น้องเอ้ยพี่น้อง <laughs> สะออนลายเบิ่งเนี่ย นะคะ สวยงามอีหลีนี่นะคะเนาะ น้ำท่วมข้าวโพดอันนี้ข่อยพี่น้อง บ่เป็นค่ะบ่เป็นหมากเนาะค่ะเนาะนี่บ่ได้เป็นหมากเลยพี่น้อง ทับทิมสยามข่อยนะคะ บ่เป็นหมากเนาะค่ะปีนี้ ได้ผลผลิตทอนี่จังสี่เลยพี่น้อง <laughs> เฮ้ยเนาะ เบิ่งเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งฝากหน่วยนี่เนาะ ทับทิมสยามเห็ดเหลือเหลือสอง ได้แค่สองกอนะคะเนาะสองต้น เบิ่งเลยค่ะ เขาสิเป็นหมากปอ โอ้ยพี่น้องนะคะเอาอันนี้ลาโพดเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นนะคะบ่เป็นเลยเนาะค่ะเนาะอากาศหนาวแล้วนะคะ อ่า ก็ถือว่าโอเคเนาะค่ะเนาะกำลังสีออกอันนี้ แต่ว่าอากาศเย็นแล้วนะคะเนาะ นะเดี๋ยว เอากับมีพันเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> กำลังออกไดซัมนี่พี่น้องนะคะทับทิมสยามนะคะเพื่อนเอามาให้จากส่งมาให้นะคะจากเยอรมันเลยนะคะบ่ได้ผลเลยนะคะ ปีนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ผักสลัดเท่ากับเรือก่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เรือก่อหนึ่งโอ้ยอันเพรสลีนี่จะเป็นงามเนาะค่ะบ่ได้กินเขากินบ่ทันพี่น้องเบิ่งเนี่ย งามงามกำลังขึ้นสวยเนาะค่ะเนาะมักปลูกเนาะค่ะเนาะนี่ ตระกูลนี่ตระกูลพวกมิ้นนะคะกินหอมเนาะค่ะเนาะนี่ โอ้ยเนาะค่ะเนาะโอเค ต้องหาที่ให้เขาเพิ่นอยู่แล้วเนาะต้น มันนี่พลานนี่เจสพลานนี่เนาะค่ะเนาะเงินไหลนองทองนี่มาว่าไปเนาะค่ะเนาะนี่ ต้องไปหาที่อยู่ให้ซุมเพิ่นแล้วนี่ มีที่อยู่บ่เนาะพี่น้อง สะอ่อนเตตะไคร่ของเฮานี่แหละเนาะค่ะกำลังงามกำลังงามเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ผักแพรวผักเฮงเด้ผักเฮงแตกนะคะ อากาศช่วงนี้ถือว่าผักแพรวเขาสิมักเนาะค่ะเนาะนะคะ เย็นหน่อยนึงนะคะ อากาศเย็นแต่ว่ามีแสงแดดนะคะ จึงแดดออกมือนี่เบิ่งแน่พี่น้องนะคะเนาะสะอ่อนสะอ่อนเขาแตกยอดพี่น้องเบิ่งแน่ เขาเด็ดนะบ่ค่อยได้กินช่วงนี้แต่ว่าเด็ดออกเบิ่งแน่ แห่งเด็ดผัดแห่งงามยอดเขาออกเบิ่งพี่น้องสวยงามสวยงามเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นะคะนี่สะอ่อนลาย ตะไคร้ใบกำลังงามเลยพี่น้องโอ้ยเนาะค่ะ อ่า หาหม่องไว้พี่น้องเอ้ยต้นไม้ <laughs> หูจักได้ปลูกในปีนี้บ่ค่อยได้ใส่ใจเขาปานใดเนาะค่ะเนาะส่วนมากอะเอ่อ เกิดมา เอ่อดูแล <laughs> เขาบอกว่าเขาดูแลตัวของเขาเองเลยเนาะค่ะตามสภาพอากาศเลยเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งนี่งามงาม นะคะบ้านเขาเอิ้นหยังนี่ไผ่น้ำบ่หรือเอิ้นจังใดเนาะค่ะพี่น้องนะคะนี่ จำบ่ได้เนาะค่ะเนาะนะสีสวยเนาะค่ะใบด่างเนาะค่ะเนาะเป็นไม้ใบด่างเนาะค่ะเนาะมีอีกแบบนึงเป็นสีม่วงเข้มเด้อพี่น้อง นี่สวยงามคือกันนี่เห็นบ่พี่น้องนะคะ โอ้ยพ่อแม่เอ้ย <laughs> ข่อยลืมเบิ่งพี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่โอ้ยตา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 ยเนาะ สำลักน้ำสำลักน้ำตอนนี้โตนเห็นเนาะแบบที่นี้เนาะ เดี๋ยว ลืมพี่น้องเอ้ยบ่วางหลาย <laughs> โอเคนะคะเนาะ พามาเบิ่งเนาะค่ะพาออกมาเบิ่งนะคะนี่เหลือหน่วยหนึ่งเขาเก็บไว้เนาะค่ะอ่าน้ำเต้าน้ำเต้ากลุ่มเนาะค่ะเนาะนะคะ อ่าเขาเอา เอาไว้เป็นพันเนาะค่ะเนาะเบิ่งเขาสิไปอยู่ได้ฮอดสิใดเนาะค่ะเขาเริ่มใบแห้งใบหยังแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเหลือหน่วยเดียวเนาะค่ะเนาะนะคะอืม เบิ่งในยอดเขาพัดแตกออกงามตอนละค่ะช่วงนี้เบิ่งเนี่ย นะคะสงสัยเขาสิถือกับอากาศหนาวบ่พี่น้อง นะคะอากาศช่วงนี้มันเย็นๆแล้วก็อ่าแดดออกพอไหมคะเขาเลยออกปงใบบ่ปงยอดออกมาบ่คือมางามแต่ อ้าวเนาะค่ะเนาะชื่นชมน้ำกันค่ะชื่นชมชื่นชม เฮาย้ายออกมารับแสงแดดเด้อพี่น้องนะคะแดดกำลังออกงามเนาะค่ะเนาะนะคะเฮาก็ย้ายเพิ่นออกมารับแสงแดดนี่เฮาปรับนะคะพี่น้องเฮาอยู่ใน เมืองหนาวเนาะค่ะเนาะนะคะ ทนุถนอมอีหลีเด้อพี่น้อง <laughs> เอาบ่มีกลิ่นเฮาเนาะค่ะเนาะนะคะนี่กะ เอาเพิ่นมารับแสงแดดนะคะเนาะเพิ่นสิได้งอกเงยงามๆจะบ่ได้แฉะนะคะอากาศถ้ามันเปียกก็สิเปียกหลายเนาะค่ะเนาะเปียกแฉะนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าแบบว่าอากาศหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะนะคะ ปลายตุลาแล้วก็สิเข้าพฤศจิกาแล้วนะคะพี่น้อง นะคะนี่ให้รับแสงแดดไปก่อนมื้อนี้แดดออกเนาะค่ะเนาะนะคะใบกำลังเขียวงามเลยสะอ่อนสะอ่อนพี่น้อง เด้อกินได้ ป้าดจะสิบอกว่าจากปีเด้อพี่น้องนี่ปีที่สองผ่านไปแล้วเด้อค่ะกอนี้เนาะค่ะเนาะ นะคะปีหน้าเฮาก็ยังสิได้กินอีกเบิ่งเด้อพี่น้องแตกกอออกไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งเนี่ยสะอ่อนสะอ่อนค่ะพี่น้อง นะคะ เป็นการประหยัดน้ำเนาะค่ะเนาะนะคะ เพราะว่าอันนี้เฮาใส่ตลอดไหมค่ะพี่น้องมากินแกงลาวเนาะค่ะเนาะนะคะต้มหยอกต้มยำต้มเห็ดวายหยังไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องต้มแซ่บว่าไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้สารพัดใส่เลยนะคะเด้อตะไคร้หัวสิงไข่เฮานี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ โอเคเนาะค่ะพี่น้องนะคะก็ เอามาแบ่งปันเนาะค่ะเนาะนะคะ แต่แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณได้หลายเด้อค่ะเด้อที่เขามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ